อันนี้ขอถามคำถามวงในนิดนึงจริงหรือไม่
ว่า
<laughs> จริงหรือไม่ที่อดีตหม่อมดิวเคยมีผัวเป็นทหาร <laughs> เคยมีผัวน้อยเป็นทหารจริงไหมครับ จริงหรือไม่ที่คนเนี่ยมองคุณแม่ว่าคุณแม่เรียบร้อยเป็นคุณหญิงคุณนาย แต่ความจริงแล้วคุณแม่แซ่บมาก คุณแม่เคยเอาเบียร์ราดตัวเองจริงไหมครับ
อันนี้อันนี้ต้องขอผ่านอันนี้ต้องขอผ่าน
รายการเย็บเก่งซีซั่นสองเป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป เพราะมีเนื้อหาที่ไร้สาระและหยาบคาย กูบอกแล้วนะ อย่าให้กูเห็นว่าเม้นด่ากู
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเย็บเก่งเย่ ผมโทนี่ต้นครับ
สวัสดีค่ะ หม่อมดิวนะคะ จากหม่อมดิวไดอารี่ค่ะ
ทำไมเป็นหม่อมดิวหม่อมดิวมีเชื้อสายอะไรมาจากไหนหรอ
มันเป็นฉายานะคะ
อ่า
คนที่ตั้งให้ก็คือคุณเพลินพีทเขาก็ตั้งให้ว่าเราแต่งตัวสวย
อืม
เป็นคุณนาย ก็เลยเป็นหม่อมละกันเหมือนประมาณเป็นฉายาในวงการว่าหม่อมเอ็มหม่อมเยินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม อืม อ่าแล้วข้างหลังเป็นใครเอ่ย
ม่อนครับ
อ่า คุณม่อน
ต้านะครับ คุณม่อนกับคุณต้าเป็นลูกเพจค่ะทำหม่อมดิวไดอารี่ขึ้นมานะ
เป็น อ่า จริงๆเนี่ยหม่อมดิวอ่ะ อันนี้ขอถามนิดนึงเคยโดนปะ
ใช่เพราะว่า เคยโดนอะไรคะ
เคยโดนปะ เคยโดนแบบจดหมายเลยมีหรอ
มีนะมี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 
เฮ้ยจริงหรอ
มีมีมาถึงมาถึงที่ทำงานเลยนะแล้วก็มีมีมีถึงแบบมามาดูตัวเลยนะนะคะ
อืม ดูว่าทำไมเราแต่งตัวสวยขนาดนี้
ใช่มาดูว่าทำไมแต่งตัวสวยขนาดนี้ค่ะ
ทำไมหม่อมดิวถึงเริ่มมาแต่งชุดไทยอ่ะเพราะอะไรอ่ะอืม
เราก็ชอบดูแล้วเราก็เห็นว่าเออคุณหญิงคุณนาย หรือต้นแบบของเราเนี่ย แต่งตัวแล้วสวย
ขอจบรายการเพียงเท่านี้ครับ
อ๋อ
อ่าใช่ไหมในการแต่งตัว
เรามีไอดอลเป็นของตัวเองคนมีไอดอลเป็นของตัวเองหมดเราอยากจะแต่งตัวตามดาราเราอยากจะแต่งตัวตามแฟชั่นพอเราดูแล้วเราเราเห็นแล้วก็ เออสวยนะแล้วเราเป็นคนที่ชอบแล้ว
เออสวยแพง หม่อมดิวครับ ปัจจุบันหม่อมดิวทำอาชีพอะไร
ค่ะ
เป็นคุณหญิงคุณนายเป็นอะไรหรอ
<laughs> ดำรงตำแหน่งเป็นคุณครูนะคะสอนร้องเพลงค่ะ
อ้าว อ๋อเหรอ เป็นคุณครูเหรอหม่อมดิวหม่อมดิวอายุเท่าไหร่
ค่ะอายุเป็นเพียงตัวเลขค่ะ เราคิดว่าทำวันนี้ให้ดีที่สุด แล้วก็ทำวันต่อๆไปให้อยู่รอดปลอดภัยนะคะ
อ่าโอเค เป็นมิ่งขวัญให้กับลูกเพจใช่ไหมหม่อมดิวขอถามคำถามหลักที่แขกรับเชิญทุกคนต้องโดนถามหม่อมดิวเป็นรุกหรือเป็นรุกครับ
ค่ะ ว้าย คุณแม่เป็นรุกค่ะ
จริงเหรอ
จริงจริงจริงไม่นะ
ไม่รับเลย
คุณแม่ไม่เคย
ปกติแม่แต่งบ่อยปะ
สมัยก่อนเราแต่งบอยนะ เพราะเราอยู่มาทุกยุคอ่ะ
อืม แล้วแล้วเวลากันนัดหม่อมดิวเคยแต่งลุคนี้แล้วก็แบบมีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายไหมเขามีความเกรงขามเราไหมเพราะลุคเราดูเป็นคุณหญิงคุณนายมาก
ว้ายเคยนะ ถ้าจะนัดกันจริง ๆ เราก็ธรรมดา เราก็แต่งธรรมดาอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
อืม หม่อมดิวครับคำถามต่อไป
ขา
เลขมงคล เลขมงคลของลุคหม่อมดิวเออสี่สิบเก้า สิบสอง ห้าสิบสี่ ห้าสิบหก
ห้าสิบหก
จริงเหรอ
อ่าเลข
อันนี้ไม่ได้โกหกใช่ปะ
ไม่ได้โกหกอันนี้คือเลขมงคลคืออะไร
ขอจับได้ไหม เลขมงคลคือเลขที่หม่อมดิวชอบเออแบบเลขประจำตัวเออ
อ๋อเลขที่ชอบก็ห้าสิบหก
จริงเหรอ
จริง
อันนี้ขอถามคำถามวงในนิดนึงจริงหรือไม่
ว่า
<laughs> จริงหรือไม่ที่อดีตหม่อมดิวเคยมีผัวเป็นทหาร เคยมีผัวน้อยเป็นทหารจริงไหมครับ
ก็มี
เขาลือๆกันนี่
ว้าย
จริงเหรอ
มีมีตัวเองก็มี อีพี
อ๋ออ๋อด้วยความกระเทยพวกเรานะชอบกินอาหารใช่ไหมเออ
ก็มีก็กินทหารเราก็ชอบกินทหารค่ะ
อ่ะสรุปคือเรื่องจริง
เรื่องจริงเราก็มีทหาร
โอเค อ่า
ทหารมีทหาร
เยี่ยกูเกลียดรายการนี้มากคำถามต่อไปจริงหรือไม่ที่คนเนี่ยมองคุณแม่ว่าคุณแม่เรียบร้อยเป็นคุณหญิงคุณนายแต่ความจริงแล้วคุณแม่แซ่บมากคุณแม่เคยเอาเบียร์ราดตัวเองจริงไหมครับ
อันนี้อันนี้ต้องขอผ่านอันนี้ต้องขอผ่าน
พอจบพอพอพอ
ชอบดื่มเบียร์นะคะชอบดื่มเบียร์แต่ไม่ขั้นถึงกับเอามาราดนะ
อ่าไม่ถึงขั้นนั้นโอเคโอเคครับต่อไปหม่อมดิวมีแฟนปัจจุบันเนี้ย
อ่า ค่ะ ปัจจุบันนี้โสดค่ะอ่า
สเปคของหม่อมดิวถ้าสมมติแบบมีเก้งมาอย่างเงี้ยหม่อมดิวชอบเก้งประมาณไหน
ส่วนมากก็จะชอบ เก้งแบบดูลุคเป็นผู้ชายนะ
อ๋อเหรอหม่อมดิวอยากจะให้เล่าประสบการณ์ของตัวเองอะประสบการณ์ที่เคยเจอมาแล้วมันพีคๆที่สามารถเอามาเล่าในรายการเย็บเก่งได้เรื่องของหม่อมดิว
ประสบการณ์ไหนล่ะ
ประสบการณ์สิบแปดบวก
ประสบการณ์สิบแปดบวกของดิฉันก็มีตั้งแต่นัดผู้ชายสมัยก่อนตามสวนสาธารณะเอ่ยอะไรเอ่ย
อ่า
ตามที่สระว่ายน้ำห้างดังเอ่ยมีเยอะเลยอ่ะ
แต่ก่อนเราก็แซบอยู่นะ
โอ้เราก็แซบ
สมัยเป็นสาวๆเราก็แซบใช่ไหม
เราก็แซบเป็นคนใจแตกอะเนาะเราก็
เออ
เล่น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 แชทอะไรอย่างเงี้ยส่วนมากสมัยก่อนเราก็นัดนัดออกมาเจอนั่งรถจากกรุงเทพเนี่ยนะก็ไปเจอเขาที่ปากน้ำนะไกลมากอะสมัยก่อนอะบางเคสก็แบบว่าสมัยก่อนเราก็แบบสวนสาธารณะแห่งหนึ่งไปไปเยี่ยมชมนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ คุณผู้ชายไกลมาก แม่ทำยังไงตอนไปเยี่ยมชมแม่ทำมืออย่างงี้ไหมแม่ทำมืออย่างงี้ไหม
ไม่มีเราก็ไปเราก็ไปเยี่ยมชมเราก็ไปยืนดูไปอะไรอย่างเงี้ยรูปแบบ
อืม แล้ววีรกรรมไหนที่มันเด็ดที่สุดที่แบบสามารถเล่าไปยันรุ่นลูกรุ่นหลานเลยอะมีไหม
ในซาวน่านะ
วิ
อย่างฉันฉันก็เที่ยวนะซาวน่าอะไรเราก็ไปยืน
อืม อืม
สวยๆโชว์โชว์ shape ของเราเมื่อก่อนเล่น weight มีมีคนมาจีบมาอะไรเราแล้วก็อ่ะเข้าไปเสร็จสิ้นแล้วก็มีคนมาถามเหมือนกันนะว่าเอ๊ะเราสาวไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือเราก็เสร็จกิจแล้วไง
อืม ต่อ อืม
ใช่
อืม อ่ะก็คือจบจบอย่างเงี้ยเหรอ
ก็จะอย่างนี้แหละมันเล่าไม่ถูกอ่ะเพราะว่า
ไหนลองเล่าสิเรื่องอาหารนี่เป็นยังไงนะหรอ เรื่องอาหารเป็นยังไงไหนเล่าสิ
<laughs> เรื่องทหารเนี่ย
เออเล่าสิ
คนเนี้ยมันก็เป็นมันก็เป็นเพื่อนนะเป็นเพื่อนสมัยเรียนมัธยมเขาก็ชอบแซวเราบ่อยๆคือเราเขาก็จะรู้ว่าเราเป็นอย่างเงี้ยตั้งแต่สมัยมัธยมแต่มันดูเป็นผู้ชายนะมันเป็นผู้ชายแท้อะ
อ๋อเหรอ อืม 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 แต่เรามีแฟนเราไม่ใช่เหรอตอนนั้นอะ
<laughs> ตอนนั้นยังไม่มีแฟนยัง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 
เราคบชูไม่ใช่เหรอ อ๋อตอนตอนนั้นยังไม่ยังไม่มีแฟนเหมือนกันอ่านึกว่าคบชู
ยังยังไม่มีแฟ น ก็เสร็จแล้วเขาก็มาเป็นทหารวันดีคืนดีก็ติดต่อเรามาอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ก็นี่ก็คือเรื่องเรื่องที่เป็นเรื่องจริงนะเรื่องจริงอ่าเรื่องจริงของตัวหม่อมดิวเองนะครับ
้ อ่า อ่าเป็นเรื่องจริงเรื่องจริงเออ อ่า
ช่วงสารเย็บ
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ ช่วงนี้จะให้หม่อมดิวสารภาพบาปบาปที่เคยทำมาแล้วรู้สึกผิดเรื่องอะไรก็ได้บนโลกนี้ จริง ๆ เราอะทำอะไรไปเยอะอยู่นะ
เยอะ
อย่าให้ได้พูดนะ อย่าให้ได้พูดนะหม่อมดิว
เยอะ เราก็มีเยอะหลาย ๆ อย่าง เราอย่าไปคิดไกล
ไง อ่า
เอาใกล้ ๆ ตัว ก็คือก็เคยคบผู้ชายอยู่คนนึงนะ ก็รู้สึกเราก็รักเขานะ return กันมาสองรอบสามรอบอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็คือมันก็ไปกันไม่ได้ มันก็เหมือนกับว่าความที่สมัยก่อนเราอาจจะดูนิสัยเราเป็นเด็กแล้วเขาก็ดูเป็นผู้ใหญ่ เพราะว่าสมัยก่อนก็ก็หาคนเลี้ยงอะเอาง่ายๆอะนะต้องการคนที่จะมาสามารถที่จะมาเลี้ยงดูเราได้
อืม
รักที่เขามีตังค์รักที่เขามีตังค์เขาก็จะพาเราไปกินข้าวดูหนัง
อืม
ซื้อของอะไรที่เราอยากได้อะแล้วมันก็ดูเหมือนว่ามันก็เป็นจุดที่สักพักเราก็แบบเราเริ่มเบื่อเราก็ห่างเหิน เพราะสมัยก่อนการติดต่อมันก็ไม่ได้มีแบบว่าโทรศัพท์มือถือ
ครับ
หรืออะไรมากมายอ่าเราก็ห่างเหินกันไป แล้วมันก็เงียบเงียบหายกันไป แล้วมันก็หายกันไปเลย แล้วสมัยก่อนเราก็ไม่ได้คบแค่เขาคนเดียวไง เราก็คบทีห้าคนหกคนอย่างเงี้ยอ๋อเพราะเราก็เล่นแชททุกวันเพิร์ดอะไรอย่างเงี้ยสมัยรุ่นนั้นนะนะ
อืม
เราก็แชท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 ทุกวัน เอ็ม เอส เอ็น เราก็แชททุกวันเราก็คบทีห้าคนก็สับราง
อืม
ทุกวันนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าคิดว่าเป็นตราบาปว่าเอ๊ะ
อืม
เราเคยทำอะไรพวกเนี้ยมาเยอะ มันก็เลยทำให้ความรักของเราอะไม่สมหวัง ทุกวันนี้เราถึงโสดอยู่อย่างเงี้ย เนี่ยคือบาปที่เราทำมาแหละ ว่าเราเคยไปหลอกคนนู้นคนนี้คนนั้นไม่เป็นไร ทุกวันนี้ก็ทำงานนะคะ มีเงินอยากกินก็ซื้อกินเอาค่ะ
อยากให้หม่อมดิวพูดถึงสถานการณ์บ้านเมืองในปัจจุบันหน่อยเราเป็นคนไทยอะเนาะเรารักเมืองไทย
อืม
ประเทศไทยตอนนี้มันค่อนข้างที่จะเออเป็นวิกฤตอะหม่อมดิวอยากจะสร้างขวัญและกำลังใจให้กับคนไทยไหนเราแบบให้ขวัญและกำลังใจ
ตอนนี้ก็วิกฤตมากด้วยเชื้อโรคต่างๆที่เข้ามาก็อยากจะให้
อืม
กำลังใจว่าเราก็จะต้องสู้แล้วก็ผ่านไปด้วยกันนะคะ เพื่อที่จะให้มันผ่านพ้น วิกฤตตรงนี้แหละ ส่วนอะไรยังไงก็อยู่ที่การบริหารละกัน แต่คิดว่าเราต้องรอด <laughs> รอด
พวกเราทุกคนต้องรอด
ต้องรอด <laughs> ด้วยความสะดวกสบาย
ชอบมากพี่ดอก
อ่าแม่ไม่คิดนะว่าใครจะยังไง แต่คือแม่ก็คือตัวแม่แม่
แม่ก็คือแม่
แม่ก็คือตัวของแม่
แม่ พี่ดอก
ไม่มีนัยยะอะไรทั้งนั้นก็คือแม่ก็คือตัวแม่หม่อมดิวก็คือตัวหม่อมดิว
อ่า อ่า
อ่าติดตามมานานคือดีใจมากๆที่ได้มาออกรายการนี้ นี่แม่ก็ชมมาตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งนะตอนนี้ซีซั่นสอง
อืม ยังสองแล้ว
อ๋อซีซั่นสองแล้วก็อาจจะมีซีซั่นสามซีซั่นสี่ต่อไปนะคะ
อ่า สาธุ
ก็ให้ติดตามกันขอบคุณมากค่ะ
อยากก้มลงไปกราบ
ตอเหล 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 ตอเหล